กระผมนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยจังหวัดบุรีรัมย์ ขอเสนอชื่อท่านอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองขอผู้รับรองด้วยครับ
ท่านอนุทินชาญวีรกูลได้ถูกเสนอชื่อให้เป็นผู้ที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีท่านแรกนะครับ มีการเสนอท่านอื่นหรือเปล่าครับ
สรวงศ์เทียนทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้วเขตสามพรรคเพื่อไทยครับ ขออนุญาตเสนอต่อที่ประชุมครับ ผู้เหมาะสมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขออนุญาตเสนอชื่อศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองไม่น้อยกว่าห้าสิบท่านกรุณาเสียบบัตรกดปุ่มแสดงตนนะครับ เชิญครับเพื่อจะให้ถูกต้องและก็มี หลักฐานสามารถตรวจสอบได้ภายหลังนะครับว่าจำนวนผู้ รับรองนั้นครบถ้วนและเป็นใครที่ที่รับรองบ้างครับเชิญนะครับ